สวัสดีครับอยู่กับร้าน เอ ที Motorbike นะครับ วันนี้มาดูการเก็บงานของร้านรถ เอ ที Motorbike ครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอ เป็น Scoopy i ครับ มาดูใกล้ๆครับ ดูสภาพครับก่อนเก็บงานนะครับ แข้งครับ สีเคอะล้อดำปี ชุดสีเน่ามากครับเบาะก็ขาดดูครับผม กระจกไม้ก็แตกนะครับ ดูครับ cable tie อะไรไม่รู้ครับมั่วไปหมดเลยครับ ผมโช้คหน้าสายสายไม้ขาดหมดครับ เบรกไม่รู้ครับ อยู่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ดูครับผมรอบคันครับท่อไม่มีนะครับ ตอนนี้นี่ครับโอ้โหดูโดมโดมนะครับ ยิ่งกว่านาเกลือครับดุมโอ้โห <laughs> เบาะก็ล็อกไม่อยู่นะครับ เนี่ยครับ <laughs> แต่รถคันนี้ตอนมานะครับ อ่า ลูกก้านข้อ ใช้งานไม่ได้เลยครับ ซึ่งทางร้านเก็บเครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ได้อัดก้านใหม่เปลี่ยนลูกปืนข้างข้อไปสองลูก เรียบร้อยครับทำการ modify เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเครื่องยนต์ต่อไปไปดูรอบนอกครับ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้เราก็เก็บงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูชมรถกันก่อนครับ เป็นไงครับสภาพแบบเน่าๆเกลือกลางๆนะครับ ชุดสีทั้งคันเราได้ทำใหม่ทั้งคันเลยครับ แต่มีบางชิ้นที่แตกเราก็ได้เบิกใหม่ครับ เช่นบังโคลนครอบไฟ
Hey.
ชิ้นนี้ครับ เราได้ทำการเบิกใหม่ ที่เหลือเราก็ทำสีรอบคันเลยนะครับเบาะหุ้มใหม่นะครับ จากที่ปิดไม่ได้ตอนนี้ปิดได้แล้วนะครับเก็บไม่ขึ้นแล้ว ส่วนล้อดุมแข้งทำสีใหม่หมดเลยนะครับล้อขึ้นใหม่นะครับ ขึ้นซีลวดใหม่เรียบร้อย เครื่องเก็บงานใหม่ มาดูข้างหน้าครับ ครับโช้คโช้คหกจานอะไรไล่ระบบใหม่เบรกอยู่ครบเรียบร้อยนะครับ สภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคันนี้ ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้ครับ ส่วน
Hey.
การจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้ดาวน์ได้ผ่อนได้นะครับ เงินสดอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยนะครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์คันนี้มีค่าใช้จ่ายดาวน์อยู่สองพันเก้าครับผ่อนอยู่พันหนึ่งร้อยแค่นั้นครับประมาณนี้ครับร้าน เอ ที มอเตอร์ไบค์ครับ